โอเค ก็สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ sansern sansern นะครับ ก็อยากจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับ unboxing นะครับ เคสที่ผมคิดว่าเหมาะสมที่สุดสำหรับคนที่ใช้เจ้าตัว Redmi K30 อยู่นะครับตอนนี้ เพราะว่าแต่ผมเข้าใจว่าเอ่อเมืองไทยเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าในเรื่องของโรคระบาดนะครับ ตอนนี้ที่เกิดขึ้นอยู่ทั่วโลกนะครับทำให้เวลาที่จะสั่งของสั่งของอะไรเงี้ยนะครับ มันจะต้องถูกไปกักไว้นานหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนรอได้นะครับ แล้วก็สั่งเจ้าตัวนี้มาใช้ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะแนะนำพอสมควรนะครับ เพราะว่าคือมันตอบโจทย์ในเกือบทุกเรื่องที่ผมใช้ข้อเสียก็ยังมีบ้างนะครับ แต่ว่าข้อดีมันก็เยอะมากๆนะครับ แล้วก็จะมาทำ unboxing นะครับสำหรับเคสที่ผมสั่งไปนะครับ ประมาณนานแล้วนะ ก็เกือบสิบ สิบกว่าวันน่ะนะวันนี้เพิ่งจะมาถึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะ unbox ด้วยเลยนะครับ นี่ยังไม่ได้ unbox เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้คือเป็นเคสที่ผมใช้มาตั้งแต่ในเจ้า xiaomi Mi Max สาม นะครับ เราชอบมาก เพราะว่าไอ้ตัว Max สาม เนี่ยมันเป็นมือถือที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แต่ว่าพอใส่เจ้าเคสนี้เนี่ย คือกริปของมันเนี่ยเวลาจับเนี่ยโหแบบแน่นมาก แล้วคือมันไม่ต้องกลัวที่จะหลุดมือนะครับ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะบางมากทีเดียวนะครับ แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยผมอยากจะแนะนำเคสที่สำหรับคนที่อาจจะชอบทำมือถือตกบ่อยหรือว่าไม่ตกบ่อยแต่คือต้องการที่จะรักษามือถือให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ เวลาที่ตกเนี่ยมันก็สามารถรองรับแรงกระแทกได้ดีนะครับ ผมแนะนำเจ้าตัวนี้ครับเคส ผมไม่รู้มันเรียกเรียกถูกหรือเปล่าเรียกว่าซุนนะครับ อันนี้นะครับมัน X U N D D นะครับ อันนี้คือทุกคนก็สามารถไปหาเปิดพวกเว็บออนไลน์ช้อปปิ้งต่างๆเนี่ยเจอแน่นอนนะครับ ที่ผมดูเนี่ยราคาก็อยู่ในหลักร้อยนะครับ ซึ่งแต่ละร้านก็คงราคาไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้เนี่ยมันก็มาจากจีนนะครับ ปกติอยู่แล้วนะครับ อันนี้เขาเขียนว่าเนี่ยพอถ้าเกิดเราซื้อมาเนี่ยเขาบอกโอเค ขอบคุณมากที่ซื้อเขามานะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะคอยเหมือนกับพัฒนาสินค้าของเขาให้ดีไปได้เรื่อยๆนะครับเนี่ยนะครับซุนนะครับ แล้วนี่ก็คือเป็นหงหมี่นะครับ ก็คือ Redmi ของเรานี่เอง เค สามสิบ นะครับ เป็นเคส ที พี ยู ใสนะครับ แล้วมี เดี๋ยวผมเดี๋ยวเรามาแกะกล่องข้างในดูก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็ใช้เจ้าตัวนี้มานะครับ เป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือผมไอตัวสติกเกอร์ด้านหลังเนี่ยก็เป็นชาวแก๊งในกลุ่มเรานี่เองเป็นคนติดให้นะครับ เนียนกริบมากนะครับ อันนี้ แล้วก็โอเคเราจะมาแกะเจ้าตัวซุนกันก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ อันนี้คือข้างๆก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นตัวหนังสือภาษาจีนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราแกะกล่องกันเลย ข้างในเนี่ยนะครับ ก็เห็นเจ้าเคสมาก่อนเลยนะครับ ในนี้มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับ ข้างในเนี่ยเราก็จะมีเคส แต่เราเอาเคสเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาดูว่าเขามีอะไรให้เราบ้างนะครับ ก็คืออันนี้เป็นตัวกันกระแทกไม่เกี่ยวไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น wet wipe นะครับ เราสามารถที่จะทำความสะอาดมือถือของเราก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่เคสได้นะครับ แล้วก็มี dust absorber ด้วย อันนี้เป็นชุดทำความไม่ใช่ชุดทำความสะอาดนะครับ ก็เราไว้ข้างๆก่อน แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย โอเค แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นกระจก เป็นฟิล์มนะครับ เอาไว้ติดเลนส์ด้านหลังนะครับของเราเองเนี่ยนะครับ เนี่ยเขามีเขียนว่าให้แกะไอ้ตัวด้านในออกก่อนเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ติดกับตัวเลนส์ของกล้องของเรานะครับ อันนี้คือผมชอบเอ่อเขาให้มาครบทุกอย่างเลยนะครับ คือเราไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มอีกแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังกระแดะซื้อมานะครับ เพราะว่าอยากจะมีเคสเปลี่ยนใช้นานๆแล้วมันเบื่ออะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับ เป็นฟิล์มกระจกนะครับ อีกชุดหนึ่งที่เขาแถมให้มานะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรทั้งหมดก็มีแค่นี้เองนะครับ ในกล่อง เดี๋ยวผมเอาไว้เก็บไว้ข้างๆก่อนนะครับ แล้วเรามาดูเจ้าเคสกันก่อนดีกว่า เคสเนี่ยนะครับ คืออันนี้ก็คือเป็นเคสที่เคสใสนะครับ เอาไว้โชว์ด้านหลังของเจ้าตัว เค สามสิบ ซึ่งผมว่าสีนี้เป็นสีที่ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นช่วงที่ควรที่จะใช้สีที่มันออกมาใหม่ๆหน่อยแบบสีนี้นะครับ แล้วก็ที่เห็นข่าวคราวของแบรนด์อื่นเนี่ยเขาก็มีออกพวกสีเขียว เน้นสีเขียวเป็นหลักนะครับ อันนี้ Redmi เราเนี่ยก็แหวกแนวดีใช้ได้ทำออกมามีสีม่วงสีม่วงอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็จะหาอยากจะหาให้แฟนใช้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือมันเริ่มหายากนะครับ ส่วนวิธีการใส่เนี่ยนะครับ คือขอบข้างๆมันเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆเนี่ยมันนิ่มมากนะครับ ซึ่งมันไม่กิน มันจะไม่กินตัวเคสขอบข้างๆเราแน่นอน มันไม่กินแน่นอนนะครับ ฉะนั้นคือเราก็สามารถใส่ได้อย่างสบายใจเลยนะครับ ใส่ง่ายมากนะครับ แต่ว่ามันก็จะทำให้ที่ผมบอกอ่ะคือมันป้องกันค่อนข้างจะสูงนะครับ การป้องกันของมันค่อนข้างจะสูง คือมันจะมีพวกเขาเรียกว่า Lift Protection เนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเวลาที่สมมุติเราไปชน นู่นนี่นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันก็จะ support แล้วก็รับแรงกระแทกได้ดีนะครับ แต่ว่าส่วนด้านหน้าเนี่ย ของคุณเพื่อนผมเองเนี่ยเขาติดพวกฟิล์มกระจกมาให้ นะครับ พอติดฟิล์มกระจกมาให้เนี่ยเขาก็ เวลาใส่เคสเนี่ยมันก็อาจจะแบบมีเนี่ยให้ดูตรงฟิล์มกระจกของเพื่อน ไม่รู้กล้องโฟกัสไหมเนี่ย นี่นะครับ อ่านี่ คือฟิล์มกระจกของเพื่อนนี่ค่อนข้างจะหนาพอสมควรนะครับ ฉะนั้นคือเวลาที่เราใส่เคสเข้าไป นะครับ มันก็อาจจะ ล้ำขึ้นมาออกมานิดนึงเนี่ยครับถ้าสังเกตดีๆตรง lift protection ของมันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ นี่ อ่ะดูตรงนี้ก็ได้ นะครับ นี่ถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆเนี่ย มันก็จะเห็นตัว ที่ขอบที่มันขึ้นมานะครับ ป้องกันไม่ให้ เราเวลาที่สมมุติว่า face down นะครับ เอาสกรีนเนี่ย วางกับพื้นเนี่ย มันก็จะไม่ทำให้ ตัวสกรีนของเราเนี่ยเป็นลงเป็นรอยได้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ซึ่งผมชอบมากนะครับ คือถ้าเกิดว่าเพื่อนผมเขาไม่ได้ติดฟิล์มมาให้ เอ้ย ถ้าเกิดเขาไม่ได้ติดตัวฟิล์มกระจกด้านหน้ามาให้ ผมว่า เวลาที่คว่ำเนี่ย คือมันแทบไม่แตะเลยนะครับ อันนี้ยัง มันก็ปิ่มๆอ่ะ แต่คือยังไงก็ไม่โดนอยู่แล้วนะครับ ยังไงต้องโดนขอบก่อนแน่นอน นะครับ แล้วก็เราก็จะมี นี่ยี่ห้อของมันนะครับ โชว์ยี่ห้อหน่อย ยี่ห้ออยู่ตรงนี้นะครับ ขอบขอบด้านข้างเนี่ยนะครับ แล้วก็พวกคัตเอาต์ต่างๆเนี่ยนะครับ ทำได้ กริปมากนะครับ เนียนมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนี่ กริปมาก นะครับ ถ้าเกิดว่า นี่นะครับ โห คือช่องพวกไมโครโฟน หรือว่า รูหูฟัง หรือว่าช่องชาร์จเนี่ยนะครับ คือเป๊ะมากอะนะครับ ฉะนั้นคือไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ทำไมมันถึงไม่โฟกัส โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนไอ้เคสอีกเคสหนึ่งเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยคือ มัน protection ของมันเนี่ย การป้องกันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ผมชอบมากนะครับ แต่ว่าเราผมก็อันนี้ก็ยังต้องแอบลุ้นเหมือนกันนะว่าเขา ส่งรุ่นมาให้เราถูกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขามีให้เราเลือกเยอะมาก นะครับ เราก็มาแกะกล่อง ไปด้วยกันเลยนะครับ มันก็ไม่เชิงเป็นกล่องนะ มันก็เป็น เหมือนถุงพลาสติก ไม่รู้ว่ามีติดลงติดโลกมาด้วยหรือเปล่านะครับ <laughs> แต่เดี๋ยวต้องทำทำความสะอาดก่อนแน่นอนนะครับ โอ้โห อันนี้คือเขาให้เรามานี่คือมันไม่มีแพ็กเกจมาเลย นี่ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะใช่รุ่นของมันหรือเปล่านะครับ มาแล้ว ไว้นี่ก่อน นี้ทิ้งไปก่อนนะครับ ก็คือเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับ มันเป็นผิวแบบแมตต์นะครับ ถ้าเกิดว่าสังเกตดูดีๆนะครับ คือผมชอบ texture เวลาจับเข้าไปเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันเข้ากับผิวดี อันนี้สีดำจะมองไม่ค่อยเห็นมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสีฟ้าเนี่ย เห็นไหมนี่นะครับ เขาเรียกว่าเป็นเคสผิวทรายนะครับ ก็อยากจะลองใส่ดูเลยเหมือนกันว่ามันใส่ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าก็ยังตื่นเต้นอยู่พวกคัตเอาท์อะดูคัตเอาท์ก่อน นี่คัตเอาท์ก็คัตเอาท์ทำมา น่าจะทำมาได้ได้ค่อนข้างดีนะครับ ใส่เลย ถึงเวลาที่น่าตื่นเต้นแล้วนะครับ ก็คือจะลองแล้วว่าใส่ได้หรือว่าใส่ไม่ได้แล้วมีปัญหาตรงไหนไหมนะครับ จะได้รู้กันไปเลยนะครับ ก็สรุปว่าใส่ได้นะครับ คัตเอาท์คัตเอาท์ก็ใช้ได้นะครับ คัตเอาท์ใช้ได้ อันนี้เป็นปุ่มบวกลบนะครับ แล้วก็ตัวท้ายโอเคนะครับ ก็ตรงลำโพงอาจจะไม่ค่อยสักสุดคัตเอาท์ไม่สุดสักเท่าไหร่หนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนด้านบนพวก ไอ อาร์ Blaster ก็ผ่านนะครับ ผ่านอันนี้ โอเคนะครับ เนี่ยครับที่ผมบอกคือมันจะค่อนข้างบางพอสมควรนะครับ แล้วก็หน้าตาก็ไม่ขี้เหร่นะครับ แล้วมันก็จะบางมาก รู้สึกเบา เบาขึ้นเยอะมาก แล้วก็ตัวขอบของมันเนี่ยก็มีกัน แต่ว่าถ้าถามผมเองเนี่ยตัวซุนเนี่ยดีป้องกันดีกว่าเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการ protection เยอะๆ แต่อันนี้คือมันจะค่อนข้างที่เขาเรียกว่า form fitting นะครับ คือมันจะแนบไปกับตัวเครื่องเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอ unbox เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เอาไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรอัปเดตจากการใช้งานเนี่ยก็จะรีบมาอัปเดตทุกคนต่อนะครับก็ยังไงวันนี้